สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 นะคะ รายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่เราจะนำเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มค่ะ ทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และสำหรับรายการคุยกับหมอวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโรคหรือหนึ่งภาวะที่ค่อนข้างใกล้ตัวสุดๆเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกับวัยเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นก็จะเริ่มมีภาวะแบบนี้มากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งหมอจุ้มจิ้มก็เป็นอยู่ตอนนี้เช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือภาวะที่เกิดผมร่วงนะคะ เริ่มมีผมบางนะคะ ศีรษะแบบมันเริ่มบางๆไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นโดยตรง เป็น เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพ การปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคม ความมั่นใจ ซึ่งบางคนที่เป็นมากเนี่ยก็อาจจะทำให้ส่งเสริมถึงภาวะที่จะการไม่อยากเข้าสังคม ไม่มีความมั่นใจ ขาดการ อ่า ไม่อยากที่จะไปทำงงทำงานทำนู่นทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเลยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มารู้จักโรคนี้นะคะ ภาวะนี้นะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ดูแลยังไงวิธีการป้องกันอย่างไรได้บ้างนะคะ ซึ่งเราก็ได้นะคะ ความรู้นะคะ จากท่านอาจารย์นายแพทย์ธนี ธนียวันนั่นเองค่ะ ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอด การปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัด ท่านได้กรุณานำความรู้นี้นะคะ มาไว้ใน YouTube ของอาจารย์ เราก็เลยมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน เดี๋ยวเราไปติดตามความรู้อันนี้จากอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของผมบางผมร่วง ซึ่งเกิดจากกรรมพันธุ์แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ ภาวะนี้เนี่ยเจอได้ทั้งในผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราคิดว่าเจอในคนวัยกลางคนหรืออายุเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเจอในคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับ บางครั้งสิบกว่าขวบก็สามารถที่จะเป็นได้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดว่ามันทำไมเป็นนะครับ แล้วอาการมันเป็นอย่างไร รวมทั้งมันมีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรได้บ้างนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับเรื่องของผมร่วงผมบางซึ่งเกิดจากพันธุกรรมกรรมพันธุ์เนี่ยนะครับ ในผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าสาเหตุของเขาเนี่ยจะเกิดจากตัวฮอร์โมนนะฮะที่เป็นฮอร์โมนเพศชายนั่นแหละครับ แล้วมันไปทำให้ตัวผมของเราเนี่ยตัวรากผมมันฝ่อแล้วมันก็ร่วงร่วงไปในที่สุดนะครับโดยถ้าเป็นในผู้ชายเนี่ยบริเวณที่เริ่มจะทำให้เกิดผมบางแล้วก็หัวล้านมากกว่าในบริเวณอื่นๆนะครับก็จะเป็นบริเวณด้านข้างข้างๆของหัวเรานี่แหละครับมันจะทำให้หัวเราเถิกขึ้นไปทางด้านข้างเหมือนเป็นรูปตัว เอ็ม นะครับแล้วก็อีกบริเวณนึงที่เจอได้ก็คือตรงกลางกระหม่อมตรงนี้นะครับนั้นบางคนจะเห็นว่าเป็นหัวไข่ดาวหรือบางคนก็มีทั้งข้างหลังตรงไอหัวไข่ดาวตรงนี้แล้วก็ด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นในผู้หญิงเนี่ยมักจะเป็นตรงบริเวณตรงที่เขาแสก นะครับก็คือตรงกลางหัวอย่างเดียวไม่ได้เป็นรูปตัว เอ็ม เหมือนผู้ชายนะครับแต่จะเป็นตรงบริเวณที่แสกนะครับบางคนเนี่ยมีการแสกกลางแล้วสังเกตว่าไอ้รอยแสกของเราเนี่ยมันกว้างขึ้นเรื่อยๆอันนั้นก็คือเป็นอาการที่เกิดขึ้นในผู้หญิงนะครับ ทีนี้ มันเกิดขึ้นได้เนี่ย ไอ้ของพวกนี้นะครับมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆร่วงทีเดียวเยอะๆนะครับมันจะไม่เป็นแบบนั้นนะแล้วในผู้หญิงกับผู้ชายมันมีข้อแตกต่างกันอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเป็นในผู้ชายเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยหัวมันจะไม่ได้ล้างทั้งหัวนะครับมันจะเหลืออยู่บางบริเวณโดยเฉพาะบริเวณด้านข้างนะครับตรงเนี้ยนะบางคนก็จะเหลือข้างหลังนะครับมันจะไม่หายไปทั้งหัว ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้หญิงนะครับผู้หญิงถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยปล่อยไว้เรื่อยๆนะครับมันมีแนวโน้มว่ามันจะล้านไปทั้งหัวเลยนะครับหรือไม่ก็บางทั้งหัวเลยนะดังนั้นอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งและเรารู้ว่าถ้าเรารีบรักษาตั้งแต่ตอนที่มันเพิ่งเริ่มเป็นเนี่ยโอกาสที่เราจะรักษาผมเราไว้ได้เนี่ยมันดีที่สุดดีกว่าการที่เราไปรักษาเมื่อมันสายไปแล้วนะครับ อ่าตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะแต่ก่อนที่เราจะไปวินิจฉัยว่าเป็นผมร่วงผมบางจากฮอร์โมนกรรมพันธุ์พวกนี้นะครับเราต้องมารู้ก่อนว่ามันเป็นจากภาวะนี้จริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นจากอย่างอื่นนะครับเพราะว่ามันก็จะมีภาวะอื่นซึ่งทำให้ผมมันร่วงได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีความเครียดจากการเจ็บป่วยมากๆนะครับหรือเราให้เคมีบำบัดพวกนี้ก็จะผมร่วงนะครับซึ่งมันเป็นกรณีที่แตกต่างไปจากผมร่วงจากฮอร์โมนและกรรมพันธุ์นะครับ บางบริเวณที่ผมมันร่วงเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นวงๆเป็นกลมๆเหมือนมีเหรียญนะฮะเป็นวงคล้ายๆเหรียญแล้วร่วงเป็นกระจุกกระจุกอย่างนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นคนละโรคนะครับแล้วก็รักษากันคนละแบบด้วยพวกนั้นเนี่ยมันเป็นจากภูมิต้านทานที่มันไปต่อต้านเส้นผมตรงบริเวณนั้นนะครับเราจะเรียกว่า alopecia areata นะครับซึ่งตรงนั้นต้องไปฉีดสเตียรอยด์เข้าไอ้บริเวณที่มันเป็นดวงๆพวกนั้นนะครับ บางคนก็เป็นจากการขาดสารอาหารนะครับถ้าพวกที่ทำ ไอ เอฟ แบบเข้มข้นนะครับรับประทานอาหารที่มันสุดโต่งมากจนเกินไปบางทีมีการขาดสารอาหารนะครับผมก็ร่วงได้บางคนขาดธาตุเหล็กนะครับก็ทำให้ผมร่วงได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ยถ้ามีประจำเดือนเยอะๆนะครับแน่นอนว่าเราก็มีโอกาสที่จะขาดธาตุเหล็กได้มากกว่าผู้ชายดังนั้นเนี่ยภาวะนี้อาจจะเจอเยอะขึ้นในผู้หญิงนะครับ ความเครียดต่างๆนะครับก็มีผลหมดเลยนะครับต่อเรื่องของผมร่วงนะ ดังนั้นก่อนที่เราจะวินิจฉัยโรคพวกนี้เราจะต้องไปแยกโรคก่อนว่าไอ้ผมร่วงของเราเนี่ยมันมีสาเหตุอื่นหรือไม่นะครับหรือบางคนก็มี สองสาม สาเหตุปนๆกันก็ได้นะครับอ่าดังนั้นอันนี้เราต้องถามหมอก่อนนะผมของคนเราเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะร่วงทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่มันจะร่วงไม่ค่อยเกินหนึ่งร้อยเส้นต่อวันนะครับหรืออย่างดีก็ถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเส้นขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วต่อวันนะมัน บางทีเนี่ยบางกรณีคุณหมอก็จะให้เรากลับไปนับเลยนะครับนับทั้งวันเนี่ยว่าเราร่วงกันกี่เส้นกันแน่นะครับถ้าร่วงเกินร้อยเส้นเนี่ยก็เราสงสัยว่าเอ๊ะมันจะร่วงผิดปกติแล้วนะนะครับแล้วถ้ามันเป็นผมร่วงจากฮอร์โมนกรรมพันธุ์พวกนี้เนี่ยนะครับเส้นผมที่ร่วงอ่ะมันจะมีลักษณะบางเล็กกว่าเส้นผมของบริเวณอื่นนะครับเช่นถ้าเทียบบริเวณตรงนี้ที่มันร่วงนะครับเทียบกับบริเวณข้างๆตรงนี้ถ้าเราดึงออกมาเนี่ยนะครับลักษณะของเส้นผมตรงบริเวณที่มันเกิดจากฮอร์โมนกรรมพันธุ์เนี่ยมันจะเส้นเล็กกว่าแล้วก็ตัวรากผมมันจะเล็กๆนะครับเมื่อเทียบกับบริเวณที่มันปกตินะนั่นก็เป็นข้อหนึ่งซึ่งใช้ในการวินิจฉัยแยกโรคได้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราวินิจฉัยทุกอย่างไปแล้วเรามีวิธีในการดูแลตัวเองอย่างไรผมจะเริ่มจากวิธีโดยธรรมชาติก่อนเพราะว่ามันใช้ในการดูแลทั่วๆไปได้นะครับอ่าอันนี้อาจจะไม่จำเพาะต่อเรื่องของฮอร์โมนกรรมพันธุ์ที่ทำให้ผมร่วงก็ได้นะครับแต่ว่ามันสามารถช่วยได้นะแล้วก็จะสาผมก็จะตอบคำถามที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยบ้างนะครับเช่น อ่าเวลาสระผมนะครับ เวลาเราสระผมเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องสระนะไม่ใช่ตัวผมนะครับหลายๆคนเวลาสระผมเนี่ยจะสระไอ้ตัวผมอย่างเดียวแต่จริงๆสิ่งที่เราควรจะสระคือหนังศีรษะนะครับดังนั้นเราต้องเอานิ้วเนี่ยเข้าไปถูตรงหนังศีรษะเราตรงโคนผมนั่นแหละครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่ถูตรงนั้นเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยจะมีการหมักหมมของสิ่งต่างๆพวกไขมันพวกเซลล์ที่มันตายไปแล้วตรงนั้นเนี่ยก็สามารถทำให้เป็นหนังศีรษะอักเสบเป็นสิวได้แล้วก็นำไปสู่การหลุดร่วงของผมได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากสระเสร็จแล้วก็ควรจะรีบเป่าให้แห้งนะครับเป่าบริเวณไหนไม่ใช่เป่าตรงผมตรงนี้นะครับเป่าตรงหนังศีรษะนั่นแหละครับให้แห้งเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้ให้มันชื้นเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการอักเสบแล้วก็นำไปสู่การหลุดร่วงของผมได้เช่นกันนะครับ แชมพูที่ใช้ในการสระผมชนิดต่างๆที่อ้างว่าสามารถทำให้ผมของเราดกดำได้นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะมีผลดีเฉพาะคนที่เกิดหนังศีรษะที่มันผิดปกตินะครับซะส่วนใหญ่นะฮะบางคนเนี่ยเกิดเป็นเชื้อราเป็นรังแคเป็นหนังศีรษะอักเสบนะครับไอแชมพูเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการช่วยในการปรับสมดุลของหนังศีรษะให้มันดีขึ้นนะครับแต่ถ้าสาเหตุของผมร่วงของท่านหรือผมบางของท่านมันเป็นจากกรรมพันธุ์ฮอร์โมนไม่ได้เป็นจากหนังศีรษะที่มันอักเสบแชมพูเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ แต่มันก็มีแชมพูอีกประเภทหนึ่งซึ่งใช้ในการขจัดรังแคซึ่งอาจจะพอช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็มีงานทำวิจัยบ้างก็คือแชมพูที่เป็นสารประกอบของคีโตโคนาโซลซึ่งมันเป็นยาฆ่าราอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยในบางคนนะครับก็เจอว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของผมที่มันเกี่ยวข้องกับผมบางจากฮอร์โมนกรรมพันธุ์ได้บ้างนะครับอันนี้อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ แต่สาเหตุที่มันไปช่วยได้อย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุผลมันเพราะอะไรนะครับก็ต้องลองไปดูนะครับคือยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่าทำไมมันถึงทำเช่นนั้นได้นะครับแต่ว่ามันทำได้ในบางคนนะครับอ่ะ นอกเหนือจากเรื่องของการสระผมแล้วเนี่ยนะครับการที่เรา ไม่ไปดึงผมไม่ไปมัดผมเนี่ยก็จะช่วยได้มากนะครับเพราะว่ามันจะมีคำคำหนึ่งในภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า traction alopecia ก็คือการที่เรามีแรงไปดึงรั้งที่เส้นผมเราตลอดเวลามันก็จะทำให้เส้นผมพวกนั้นเนี่ยหลุดร่วงง่ายนะครับเช่นคนไหนที่มัดผมอย่างเงี้ยนะครับมัดมากๆก็หัวเถิกไปเลยก็มีนะครับหรือบางคนที่เป็นชาวแอฟริกันอะไรพวกนี้บางทีเขามีการร้อยลูกปัดบนหัวเนี่ยก็จะทำให้มันผมบางเป็นหย่อมๆเพราะว่าเกิดจากการดึงรั้งนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราแสกอยู่ที่บริเวณเดิมตลอดเวลาไอ้ตรงที่เราแสกเนี่ยนะครับมันก็จะบางลงจะเกิดจากการดึงรั้งเช่นกันดังนั้นบางทีนะเราจะต้องเปลี่ยนบริเวณที่เราแสกไปเรื่อยๆตรงนี้บ้างตรงกลางบ้างข้างซ้ายข้างขวาบ้างนะครับเราก็จะไปมัดให้มันแน่นจนเกินไปนะครับไม่ฉะนั้นก็จะมีปัญหานะฮะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยถ้าเราคนไหนใส่หมวกกันน็อกนานๆใส่หมวกนานๆผมจะร่วงจริงหรือเปล่านะครับอันนี้จริงๆไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเลยนะครับยกเว้นกรณีที่ใส่หมวกนานๆแล้วมันร้อนนะครับแล้วเกิดการอับชื้นเรื่อยๆนะครับทำให้หนังศีรษะเกิดการอักเสบและแบบนี้แหละครับที่มันจะทำให้ผมร่วงได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันขาดหลุดร่วงได้ง่ายขึ้น การย้อมสีผมนะครับถ้ามันมีการกัดสีผมด้วยอันนี้ก็จะทำให้ผมมันหลุดมันมันแตกขาดง่ายนะครับแต่ไอตัวการหลุดร่วงของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะนะครับมันเป็นคนละประเด็นกับการที่ผมมันร่วงจากการที่มีผลผลจากฮอร์โมนกรรมพันธุ์นะครับคนละอย่างกันเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าผมมันขาดมันแตกง่ายเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ผมเราบางลงดังนั้นการย้อมสีผมอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะถ้าเราย้อมสีแต่ถ้าเราต้องดูด้วยว่าเราแพ้สีที่ย้อมหรือเปล่าเพราะว่าบางคนแพ้แล้วหนังศีรษะมันอักเสบนะครับพวกนี้ก็จะร่วงมากกว่าคนที่เขาไม่มีการแพ้นะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับพฤติกรรมที่อย่างอื่นที่มีความเกี่ยวข้องก็ยกตัวอย่างเช่นการสูบบุหรี่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องนะครับการที่เราเครียดเยอะๆนอนไม่พักนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับทานอาหารที่ไม่เป็นเวลาเลยเราอดอาหารเยอะๆเนี่ยครับเราลองดูนะครับคนที่เขาอดอาหารเยอะๆจนขาดสารอาหารบางคนก็ผมร่วงเยอะแยะไปหมดนะครับอ่านั่นก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องระวังนะครับอาหารเสริมชนิดต่างๆที่บอกว่าสามารถช่วยเรื่องผมร่วงได้นะครับบางอย่างมันก็พอช่วยได้ถ้าเรามีการขาดสารอาหารจำเพศพวกนั้นนะครับเช่นอะไรบ้างอ่าบางคนอาจจะเคยได้ยินกินไบโอตินนะครับกินซิงค์วิตามินซีธาตุเหล็กเหล่านี้ที่สามารถช่วยเรื่องของผมบางได้มันไม่ได้ช่วยได้เสมอนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นผมร่วงผมบางจากฮอร์โมนกรรมพันธุ์ไอ้พวกนี้ไม่ได้ช่วยเลยนะครับไม่ได้ช่วยเลยจริงๆมีงานทำวิจัยแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยนะครับแต่เนื่องจากว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรถ้าเราจะกินมันก็ไม่ได้มีข้อเสียหายอะไรนะครับเช่นไบโอตินเนี่ยสามารถกินได้นะครับไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะฮะ เออไบโอตินเนี่ยจริงๆนะมีข้อ เล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับคือคนไหนที่ชอบกินไข่ดิบๆนะไข่ขาวดิบนะฮะพวกนี้ในไข่ขาวดิบมันจะมีสารชื่อว่าอาวิดินนะครับแล้วมันจะไปจับกับไบโอตินทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมไบโอตินไม่ได้นะครับคนเหล่านี้ก็จะมีโอกาสขาดไบโอตินได้นะครับดังนั้นคนพวกนี้ก็อาจจะต้องได้รับไบโอตินเพิ่มขึ้นไปหรือไม่งั้นก็ต้องทำให้ไข่มันสุกถึงจะกินเข้าไปนะครับตัวที่สองคือซิงค์นะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ้ยตัวนี้มันไปช่วยหลายๆอย่างนะช่วยเรื่องของผมร่วงนะครับช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศช่วยเพิ่มน้ำอสุจิของผู้ชายนะครับช่วยเรื่องของภูมิต้านทานต่างๆนะครับแต่ว่าของพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นยกเว้นกรณีที่ท่านมีการขาดสังกะสีซึ่งเราพบได้ในกรณีที่คนไข้มีภาวะขาดสารอาหารหรือทุพโภชนาการรุนแรงเท่านั้นนะครับภาวะอื่นเราแทบไม่ค่อยเจอพวกนี้เลยนะครับภาวะอะไรที่เราเจอบ่อยๆก็ถ้าเราดื่มเหล้าเรื่อยๆเนี่ยครับคนเนี้ยคนที่ดื่มเหล้าเรื่อยๆเนี่ยครับก็มีโอกาสที่จะขาดแร่ธาตุสังกะสีหรือซิงค์ได้นะครับ พวกนี้กินเสริมเข้าไปก็อาจจะมีประโยชน์แต่ถ้าคนทั่วไปกินมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยท่านขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะกินก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ แนะนำว่าอย่างหนึ่งซิงค์เนี่ยควรจะทานหลังอาหารเพราะว่าบางคนทานตอนท้องว่างแล้วมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ ส่วนธาตุเหล็กถ้าท่านไม่มีการขาดธาตุเหล็กกินเข้าไปมันก็ไม่ช่วยอะไรครับวิตามินซีก็เหมือนกันวิตามินซีเนี่ยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับแต่ว่าถ้าท่านมีการขาดธาตุเหล็กเนี่ยเราพบว่ากินวิตามินซีคู่กับธาตุเหล็กมันจะสามารถทำให้ท่านดูดซึมธาตุเหล็กได้มากขึ้นนะครับเทคนิคในการกินธาตุเหล็กผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะไปเจอหมอแล้วหมอเขาบอกว่าให้กินธาตุเหล็กเช้ากลางวันเย็นนะครับบางคนก็ให้กินเช้ากับเย็น แต่ว่ากินแบบนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันมีปัญหานะครับคือบางคนท้องผูกนะฮะบางคนมีอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วปวดท้องด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยวิธีในการกินที่มันดีเลยนะครับคือกินวันเว้นวันวันละเม็ดนะอ่าวันนี้เม็ดแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องกินแล้ววันต่อไปกินนะครับเพราะเพราะว่าจริงๆมันก็สามารถช่วยทำให้โลหิตจางเราดีขึ้นได้นะครับแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนกับการกินหลายๆ ครั้งต่อวันด้วยนะครับดังนั้นนี้บอกไปก่อนเลย ส่วนสมุนไพรต่างๆนะครับบางคนบอกมะกรูดหรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้พวกนั้นข้อมูลเราไม่มีนะครับถ้าจะใช้ก็ต้องไปดูแล้วแต่คนนะครับอ่ะนี่คือวิธีในการดูแลเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองต่อมาเป็นการรักษาหลักละด้วยยาต่างๆแล้วก็วิธีต่างๆซึ่งผมจะเล่าให้ฟัง การรักษาหลักๆเนี่ยตัวแรกก็คือยาทาชื่อว่าไมน็อกซิดิลนะครับมันจะมีตั้งแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยบอกว่าผู้หญิงให้ใช้ สองเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่อเมริกาเนี่ยผู้ผู้หญิงสามารถใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ย ควรจะทาตอนหนังศีรษะของเราแห้งนะครับแห้งก่อนนะครับแล้วทา ทาเช้าแล้วก็เย็นนะครับตัวนี้เนี่ยกว่ามันจะเห็นผลอาจจะต้องทาไปนานหน่อยนะครับเช่นประมาณ สามถึงหก เดือนถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับในเดือนแรกต้องบอกไว้ว่าบางคนอาจจะมีการที่ผมหลุดร่วงมากขึ้นได้นะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับใช้ต่อไปมันจะหลุดร่วงน้อยลงนะครับ อ่านี้เป็นข้อเตือนบางคนใช้แล้วอาจจะมีการระคายเคืองหนังศีรษะได้ตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่คนดูนะครับอ่าก็คือใช้ทั้งเช้าและเย็นและพวกนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องใช้ไปตลอดนะเมื่อไหร่ที่เราหยุดใช้เนี่ยมันจะกลับมาร่วงใหม่ได้นะครับแล้วอย่างที่บอกไปคืออย่างน้อยๆก็ต้องสามเดือนสี่เดือนขึ้นไปถึงจะเริ่มเห็นผลดีนะครับตัวนี้เป็นยารักษาหลักใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ทีนี้ ตัวต่อมาถ้าเกิดว่าใช้ไอยานี้แล้วมันไม่ได้ผลล่ะแล้วยังไงนะครับเออเมื่อกี้ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งมีคงมีคนสงสัยว่าถ้าเราผมเปียกแล้วหวีผมเนี่ยผมมันจะขาดหลุดร่วงได้ง่ายขึ้นมันก็จริงนะครับมันมีโอกาสที่จะขาดหลุดร่วงได้ง่ายขึ้นดังนั้นบางทีเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการหวีผมตอนที่มันยังเปียกๆพวกนี้อยู่นะครับคือเป่าให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาว่ากันเรื่องหวีนะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้นะ แล้วก็อย่าใช้น้ำร้อนหรือว่าไดร์เป่าผมที่มันร้อนจนเกินไปเพราะมันจะทำให้หนังศีรษะของเรามันแห้งแล้วหนังศีรษะแห้งมันก็อักเสบแล้วก็ผมร่วงมากขึ้นได้นะครับ เรามาต่อกันเรื่องยานะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องของ ยาที่มันใช้ทาผมไปแล้วอันนี้ใช้ไปแล้วแล้วมัน ไม่ได้ผลนะครับเราก็มีการรักษาเสริมซึ่งในผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับในผู้ชายจะมียาตัวหนึ่งก็คือยาชื่อว่าฟินาสเตอไรด์จริงๆมันเป็นยารักษาต่อมลูกหมากโตนะครับแต่ว่าเราสามารถเอามาใช้ในการหลุดร่วงป้องกันการหลุดร่วงของผมได้นะครับซึ่งตัวนี้มันจะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า ไฟว์ alpha reductase นะครับ มันไปยับยั้งการเอนไซม์ตัวนี้ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเพศเนี่ยให้ไปเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อ ดี เอช ที มันจะทำให้ผมมันร่วงได้ง่ายขึ้นนะครับยาตัวนี้เนี่ยก็กินหนึ่งมิลลิกรัมต่อวันนะครับวันละครั้ง แล้วก็กินไปตลอดด้วยนะครับยาพวกนี้มันจะเริ่มเห็นผลก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับบางทีหกเดือนถึงจะเริ่มดีนะครับแล้วก็พวกนี้กินไปเป็นปีถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันใช้ได้นะครับถึงจะเริ่มเห็นผลเต็มที่นะครับอย่าไปหยุดมันก่อนเวลานะครับไม่งั้นจะมีปัญหาแต่ข้อเสียของยาตัวนี้ก็มีนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถไปยับยั้งเอนไซม์ตัวนี้ได้แล้วเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการ เพิ่มฮอร์โมนเพศชายอย่างหนึ่งดังนั้นในบางคนเนี่ยเรื่องของความต้องการทางเพศบางอย่างลดลงนะครับเริ่มรู้สึกอารมณ์เนี่ยมันแปรปรวนได้ง่ายในบางคนนะครับดังนั้นเนี่ยบางคนกินแล้วก็อาจจะไม่พอใจนะครับก็จะมีปัญหาเหล่านี้ได้นะ ยาตัวนี้เนี่ยจะไม่แนะนำให้ใช้ในผู้หญิงนะครับจริงๆมีคนทำการทดลองในผู้หญิงแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ผลนะฮะแล้วก็จริงๆไม่ควรให้ในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดลูกของคุณเนี่ยเป็นบังเอิญเป็นผู้ชายขึ้นมามันไปยับยั้งฮอร์โมนเพศชายเดี๋ยวลูกออกมาก็อวัยวะเพศก็อาจจะไม่เหมือนผู้ชายก็ได้นะครับนั่นก็คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ห้ามทานเด็ดขาดนะครับในผู้หญิงก็รู้สึกว่าไม่ได้ผลนะ แต่ในผู้หญิงมียาอยู่อีกสองตัวซึ่งอาจจะได้ผลแต่ผู้ชายไม่ควรใช้นะครับ ตัวหนึ่งก็คือยาชื่อว่า spironolactone นะครับยาตัวนี้เนี่ยมันเป็นยาต้านฮอร์โมนเพศชายเหมือนกันนะครับแล้วมันสามารถที่จะช่วยเรื่องของผมได้ถ้าเกิดว่าใช้ยาทาแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ แต่ถ้าใช้ยาทาแล้วมันไม่ได้ผลหมายความว่าเราต้องใช้ยาทาต่อแล้วบวกไอยากินนี้เข้าไปนะครับไม่ใช่ว่าเราหยุดใช้ตัวหนึ่งแล้วมาเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเราใช้คู่กันนะ ไอ้ตัว spironolactone เนี่ยนะครับบางครั้งเราใช้ในผู้หญิงที่มีโรคบางโรคเช่นโรคถุงน้ำในรังไข่โรค พี ซี โอ เอส นะครับ Polycystic Ovarian Syndrome ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะมีอาการหลายๆอย่างร่วมกันก็คือมีน้ำหนักตัวที่เยอะนะครับอ้วนนะครับมีขนขึ้นตามบริเวณที่มันไม่ควรจะขึ้นเช่นมีหนวดขึ้นนะครับตามขนขาขนแขนอย่างเงี้ยขึ้นได้นะครับขนหน้าอกขึ้นได้แล้วก็ เหล่านี้เนี่ยก็จะมีผิวมันนะครับเป็นสิวง่ายประจำเดือนมาผิดปกตินะครับอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานได้นะครับพวกนี้ให้สไปโรแลคโตนเนี่ยอาจจะช่วยได้มากขึ้นนะครับแต่สไปโรแลคโตนก็มีข้อควรระวังอีกเช่นกันนะครับในช่วงแรกที่เราให้เนี่ยเราจะให้ขนาด ห้าสิบ มิลลิกรัมหรือน้อยกว่านั้นเพื่อจะดูว่ามีปัญหาอะไรไหมปัญหาที่เราจะเจอก็คือเรื่องของโพแทสเซียมในร่างกายมันจะสูงขึ้นนะครับอ่าเราก็ต้องมาตรวจเป็นครั้งคราวไปว่าให้มันสูงหรือเปล่าถ้ามันไม่สูงเราก็ค่อยๆเพิ่มขนาดเข้าไปเรื่อยๆนะครับขนาดสูงที่สุดที่เราจะให้ได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับ แต่ตัวนี้ต้องให้หมอเป็นคนจ่ายนะครับเรากินกันเองไม่ได้นะฮะ แล้วตัวนี้ก็ห้ามกินในเวลาตั้งครรภ์เหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะพอให้ได้นะครับที่อเมริกาตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าประเทศอื่นประเทศแถบยุโรปมีและประเทศไทยก็มีซะด้วยนะครับมันเป็นยาคุมตัวหนึ่งชื่อว่าไซโปรเทโรนอะซิเตตนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะให้ได้แต่ผมไม่เคยเห็นคนไหนให้นะครับถ้าเราจะให้ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่ ดูแลนะครับเพราะว่ามันเป็นยาคุมชนิดหนึ่งเราใช้ในการลดเรื่องของสิวได้นะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของฮอร์โมนเพศชายได้ให้มันลดลงนะครับตัวนี้ก็จะมีส่วนช่วยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นยากินที่เราพอจะใช้ได้นะครับ มันมียากินอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือไอ้ไมน็อกซิดิลนี่แหละนะที่เราใช้ทาแต่มันก็มีแบบกินซึ่งโดยทั่วไปไมน็อกซิดิลแบบกินเนี่ยมันจะใช้ในการลดความดันนะแล้วเราจะใช้ในคนที่มีความดันโลหิตที่ลดยากๆนะครับเราก็ใช้ไมน็อกซิดิลแบบนั้นนะเราสามารถเอามาใช้ในคนที่มีผมร่วงเพราะว่าพันธุกรรมกรรมพันธุ์ได้แต่ว่าเราจะให้ขนาดที่น้อยกว่าก็คือให้แค่หนึ่งมิลลิกรัมเท่านั้นนะอย่างไรก็ตามมันยังสามารถที่จะลดความดันของท่านได้อยู่ดีดังนั้นบางคนเนี่ยเวลาความดันลดมากๆจะมีอาการใจสั่นได้นะครับก็ต้องไปตรวจติดตามนะครับ นอกเหนือจากนี้ คือมีวิธีอะไรอีกนะครับอ่า ตัวหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าหมอหลายคนเนี่ยไม่น่าจะพูดนะครับไม่น่าจะเคยพูดตัวนี้แล้วผมเคยแย้มๆไปนิดหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของ โรคบางโรคนะครับมันเป็นยาที่ใช้ในโรคต้อหิน อ่าชื่อว่า latanoprost นะครับมันเป็น prostaglandin อย่างหนึ่งนะ latanoprost เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะที่ปกติเรามาหยอดตาเรื่องต้อหินเนี่ยไอยาตัวนี้เขาพบว่าถ้าเรามาหยอด ตรงคิ้วเนี่ยมันจะคิ้วดกขึ้น ขนตามันจะงอนขึ้นเราก็เอามาหยอดตรงผมเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับมันก็ทำให้ผมมันดกได้มากขึ้นกว่าปกตินะครับแต่เป็นการรักษาเสริมนะครับไม่ใช่การรักษาหลักและอย่างมันก็แพงด้วยไอ้ตัวนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกนะครับหลายคนคงจะเคยได้ยินไอ้หมวกเลเซอร์นะฮะแล้วก็ พี อาร์ พี เฮ้ยไอ้สองอันนี้มันคืออะไรนะครับเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับ พี อาร์ พี เนี่ย Platelet Rich Plasma ก็คือมันเจาะเลือดเราเนี่ยแหละครับเอาไปปั่นแล้วมันจะให้มันแยกชั้นนะครับชั้นล่างก็จะเป็นเม็ดเลือดแดงนะครับชั้นบนก็จะเป็นตัวพลาสมาซึ่งมันมี platelet แล้วก็สารพวกที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตอยู่แล้วก็จะดูดเอาสารตัวเนี้ยมาฉีดเข้าไปตามตำแหน่งที่ผมเรามันบางนะครับโดยก็จะมีแน่นอนค่าใช้จ่ายมันแพงอันนี้แล้วก็เจ็บตัวด้วยนะครับแล้ววิธีการฉีดเนี่ยก็คือในช่วงแรกประมาณ สามถึงสี่ เดือนแรกเนี่ยจะฉีดเดือนละครั้งก่อนนะครับพอเราฉีดไปครบปุ๊บแล้วก็อาจจะฉีดทุกๆประมาณ สี่ถึงหก เดือนอย่างเงี้ยต่อเนื่องระยะยาวมันไม่มีการหยุดฉีดนะครับฉีดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะคงที่นะครับ ก็เป็นการรักษาเสริมซึ่งสามารถทำได้ในบางคนก็ไม่ได้ผลบางคนก็ได้ผลแล้วแต่คนนะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับว่าเลือดบางคนเนี่ยถ้าคนไหนที่ภาวะทุพโภชนาการมันแย่จริงเนี่ยในนั้นมันอาจจะไม่มีสารที่ไปกระตุ้นการเจริญเติบโตก็ได้ดังนั้นทำให้คนเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ผลนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือไอ้หมวกเลเซอร์นะครับหรือ แอล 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 ที นะครับ Low Level Laser Light Therapy นะครับคือเป็นหมวกที่มันมีจุดเลเซอร์เยอะแยะไปหมดแล้วมาใส่ครอบหัวนะครับโดยเราใส่ไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อย่างน้อยๆก็ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ หรือเราจะทำให้มันบ่อยกว่านั้นทำทุกวันก็จะได้ผลดีขึ้นนะครับตัวนี้ก็พบว่ามันสามารถทำให้ผมของเราเนี่ยงอกขึ้นมาได้นะครับอ่าใช้เป็นการรักษาเสริม ซึ่งตัวเนี้ย จริงๆหมวกนี่มันราคาแพงมากนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูระยะยาวเนี่ยมันคุ้มกว่าวิธีอื่นเพราะว่าวิธีอื่นๆที่มันจะใช้คืออะไร พี อาร์ พี ปลูกผมแล้วก็ไอ้หมวกนี้นะครับสามอันเนี้ยนะตัวที่ถูกที่สุดระยะยาวก็ไอ้หมวกอันนี้แหละครับนะ คือใส่มันไปเรื่อยๆได้นะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับการรักษาด้วยแมนอกซิดิลทาแล้วก็ใช้ยากินร่วมไปด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ไปตลอดเหมือนกันนะส่วนวิธีสุดท้ายคือ การปลูกผมนะครับหรือ hair transplant นะการปลูกผมเนี่ยมันทำยังไงนะครับคือมันก็จะเป็นการย้ายผมจากที่หนึ่งไปแปะไว้อีกที่หนึ่งซึ่งก่อนที่เราจะปลูกผมเนี่ยมันจะต้องมีการใช้ยาพวกนี้มาก่อนนะครับเพื่อที่จะบำรุงให้เส้นผมของเราทุกอย่างมันดีพร้อมที่จะถูกเอาออกมานะครับมันคือผมเราเองนะไม่ใช่ผมคนอื่นนะครับก็คือจะไปเอาผมด้านหลังเราเนี่ยย้ายมาปลูกไว้ด้านหน้าไอ้ผมพวกนี้มันจะเป็นผมที่ไม่ค่อยไวต่อฮอร์โมนนะครับดังนั้นพอเราย้ายมาเนี่ยมันก็จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับ อ่าแต่มีแตกแล้วครับผมด้านหลังที่เราโดนเอาออกไปเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ ผมข้างหลังก็จะบางลงเหมือนกันนะแล้วหลังจากเราปลูกเสร็จแล้วไม่ใช่ปลูกเสร็จแล้วจบนะครับหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยปลูกเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องกินยาไม่ต้องทายาไม่ต้องทำอะไรต่อไม่ใช่ครับ มันต้องทำต่อนะครับมิฉะนั้นเนี่ยไอ้ผมท่านลองคิดดูท่านย้ายผมข้างหลังมาไว้ข้างหน้านะครับแต่ไอ้ผมข้างหน้าซึ่งมันไวต่อฮอร์โมนเนี่ยถ้าท่านหยุดการรักษามันก็จะร่วงไปเรื่อยๆนะครับก็จะกลายเป็นว่ามันจะเหลือแต่ไอ้หย่อมที่ ผมใหม่ที่ท่านเอามาจิ้มไว้เท่านั้นเองไอ้ผมเก่านั้นมันก็เป็น หายไปหมดแล้วมันก็จะเป็น เป็นเส้นๆขึ้นมาดูประหลาดนะครับดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเราจะให้ใช้ยาพวกนั้นต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องแล้วก็การปลูกผมแน่นอนว่ามันเจ็บตัวนะครับแล้วค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะครับมีโอกาสในการติดเชื้อนะครับแล้วมันจะต้องมาช่วงแรกก็ห้ามสระผมไปเลยนะครับนานๆเลยห้ามสระผมนะครับแล้วเมืองไทยห้ามสระผมมันลำบากอยู่นะครับมันร้อนเหนียวเหงื่อออกหัวเหนียวเหม็นนี่ต่างหากนะครับนี่ก็เป็นที่ลำบากเหมือนกันถ้าใครจะปลูกผมนะครับแล้วมันก็มีโอกาสที่ไอสิ่งที่ปลูกไปเนี่ยมันจะไม่ได้ผลมันอาจจะตายบ้างตัวกราฟมันตายก็มีเหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่ามันเนื่องจากมันเป็นผมของเราเองมันจะไม่เหมือนกับการปลูกถ่ายอวัยวะที่ท่านต้องกินยากดภูมิไอ้พวกนี้ไม่ต้องกินนะครับอ่า นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เป็นการรักษาในแผนปัจจุบันนะครับนอกเหนือจากนี้แน่นอนว่ายังมีการรักษาอย่างอื่นที่คนก็ใช้กันนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับว่าเอ้ยจะใช้ตัวโรสแมรี่ออยล์ใช้อะไรพวกสารธรรมชาติพวกนั้นพวกนั้นเนี่ยงานวิจัยมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีคนใช้ถ้าท่านจะใช้ก็บอกไว้เลยว่าโอกาสที่จะใช้แล้วมันได้ผลอย่างที่ต้องการจริงๆนะคงจะสู้ไอยาที่ใช้ในการรักษาปัจจุบันไม่ได้นะครับ ดังนั้นโดยสรุปเนี่ยผมร่วงที่เกิดจากพันธุกรรมกรรมพันธุ์ฮอร์โมนเนี่ยนะครับในผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นจากหัวเถิกด้านตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงกลางในผู้หญิงเนี่ยจะเป็นจากรอยแสกนะครับที่มันจะเริ่มล้านตรงกลางก่อนนะครับรอยแสกจะกว้างขึ้นนะ แล้วถ้าเป็นเนี่ยมันเป็นได้ตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับรีบรักษาตั้งแต่ก่อนที่มันจะเป็นเยอะจะได้ผลมากที่สุดนะครับ การรักษาจริงๆเนี่ยคือการดูแลตัวเองแน่นอนพักผ่อนเพียงพอไม่เครียดนะครับสระผมเนี่ยสระตรงหนังศีรษะนะฮะอย่าใช้น้ำร้อนนะครับแล้วสระเสร็จปุ๊บเป่าให้แห้งโดยเร็วเราต้องต้องเป่าด้านล่างให้แห้งให้หนังศีรษะมันไม่อักเสบนะครับแชมพูที่อาจจะพอใช้แล้วช่วยเรื่องของผมร่วงจากพันธุกรรมกรรมพันธุ์ฮอร์โมนได้เนี่ยคือคีโตโคนาโซลส่วนฮอร์โมนไอแชมพูชนิดอื่นๆนี้อาจจะช่วยเรื่องปรับสมดุลของหนังศีรษะในเฉพาะคนที่หนังศีรษะมันหรือมีรังแคหรือมีการอักเสบบ่อยพวกนั้นมากกว่านะครับ เรื่องของอาหารเสริมอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรแต่ถ้าจะทานก็จะมีเรื่องของ zinc ไบโอตินนะครับในธาตุเหล็กหรือวิตามินซีในคนที่ขาดนะครับ ทานอาหารให้สม่ำเสมออย่าไปอดอาหารนานพวกนี้ก็จะยิ่งมีปัญหาบุหรี่เหล้ากัญชาพวกนี้ก็จะยิ่งทำให้มีปัญหาเรื่องของผมร่วงได้ง่ายขึ้นนะครับโรคประจำตัวต่างๆก็ต้องไปรักษาแล้วก็ต้องไปแยกโรคว่ามีโรคอื่นไหมยาที่ใช้ในการรักษาหลักคือไมน็อกซิดิลแบบทานะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายยาแบบกินฟินาสเตอไรด์ใช้ในผู้ชายเท่านั้นในผู้หญิงก็จะมีสไปโรแลคโตนที่สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ไซโปรเทโลนอะซิเตทพวกนี้สามารถใช้ได้นะฮะถ้าพวกนี้ใช้แล้วมันไม่ได้ผลหรืออยากจะรักษาเสริมก็จะมีไอ้หมวกเลเซอร์ที่ใช้ได้นะครับ พี อาร์ พี ซึ่งมันแพงขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เจ็บตัวแล้วก็ไอ้เจ็บตัวสุดแล้วก็แพงสุด ยากสุดก็คือการทำ hair transplant หรือการปลูกถ่ายผมนะครับหรือปลูกผมนั่นเองนะ โอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ